สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่สิบห้านะครับ มาได้หกโมง ห้าสิบแล้วมาดูหุ้นไม่เต็มบาทนะแล้วจะมีมี True DTAC BAM นะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มที่ True กันได้นะครับ True คราวนี้ ลองดูนะครับ True อ่า กับที่วันก่อนบอกว่าเกินสามแปดสี่เนี่ยจะ นั่นเลยนะวิ่งแต่ สามแปดหก สามแปดหก แต่พอดี ผมก็ไม่ได้คิดนะมันจะวิ่งขนาดนี้ดูรายสัปดาห์ก่อนคราวนี้ รายสัปดาห์เนี่ยโอเคเลยนะครับตอนนี้กลับตัวเนี่ยตอนนี้ถ้ารายสัปดาห์นะแนวต้านเขาก็อยู่นี่เลยนะครับสี่สี่สองแต่ถ้าเคยวัดคราวที่แล้วมันจะไปสามเจ็ดหกนะถ้าผ่านไปได้ไปเจอที่สามเจ็ดหก เดี๋ยววันหลังไว้ให้ดูแล้วกันอีกทีหนึ่งอันนี้ ผ่านไปก่อนแล้วกันสัปดาห์มันยังอีก อีกเอ่อตั้งสามสิบตังค์นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบสิบอีก แปดเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ มาดูนะครับเมื่อเช้าผมก็ ขายหมูไปนะครับ True ในสองชั่วโมงคราวนี้ดูอย่างนี้นะครับเนี่ยเมื่อเช้าเปิดมาวอลลุ่มมาผมก็รู้แล้วแหละว่า โอเคเขาจะเล่นกัน เราก็ตั้งขายไว้เนี่ยเห็นไหมสามแปด กับ เนี่ยมันมีสอง สองอัน เนี่ยครับ สี่หนึ่งแปดกับสี่สามเก้าแปดเวลาผมตั้งเนี่ยนะผมตอนนั้นผมใช้หนึ่งร้อยยี่สิบซื้อนะฮะผมก็ซื้อไป อ่าคราวนี้ เวลาถ้าอย่างนี้แล้วกันถ้าใครอยากจะคิดจะขายเนี่ยมันก็จะมีแนวต้านคุณดูนะครับกว้างๆอย่างเงี้ยก็จะมี ตรงนี้ก็ผมว่าแข็งนะ ตรงนี้เหมือนกันผมตั้งไว้สองไม้ไม้เนี่ย สามเก้าแปดผมตั้งผมปกติเวลาผมตั้งผมจะไม่ตั้งตรงตัวหรอก อืมจะตั้งประมาณต่ำกว่าช่องหนึ่งสองช่องอันนี้ตั้งสามเก้าหกโดนรวบอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> เสียหมูไปเลยนะขายหมูไปอันนี้อันหนึ่งไปตั้งโชคดี สี่หนึ่งแปดใช่ไหมผมก็ตั้งสี่หนึ่งหกแล้วไม้ต้นๆเลยก็ ก็ก็ได้ไปนะครับเพราะว่าตั้งตั้งแต่แรกแล้วอันนี้อันนี้ตรงเนี้ย จริงๆอ่ะ ก็พอมันรั่วไปเสร็จผมก็เริ่มรู้แล้วโอ้โหหมูลุ่มมันมามหาศาลนะจริงๆวันนี้ขายหมูก็ เยอะเหมือนกันนะผมว่าน่าจะ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าพรุ่งนี้นะครับมันทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ยโอ้โหก็จะทางโล่งนะครับแต่ผมคิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยดูยังไงนะครับ เพราะผมใช้หนึ่งร้อยยี่สิบซื้อผมต้องใช้ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบขายนะ ในรายนั้นรายชุดวายรายวันน่ะยังยังมีช่องว่างให้ไปเยอะนะแต่ผมคิดว่ามันมันมันต้องต้องย่อแต่มันไม่ย่อไม่เป็นไรเพราะวอลลุ่มมันมหาศาลมันก็คงเล่นข่าวเรื่องเดียวเรื่องนั้นแหละที่รวม DTAC แล้วไปดู DTAC นะวอลลุ่มก็มาวันนี้ DTAC volume เยอะด้วยนะฮะ รูปทรงคล้ายๆกันเนี่ย ก็ถ้าพรุ่งนี้ทะลุตรงนี้ไปนะครับผมว่าทางสะดวกเลยนะก็จะไปเจอกันนู่นเลยนะสี่ สี่สี่สองอะไรเงี้ย แต่รายวันยังไปได้แต่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีผมไม่รู้นะว่าเขาจะทำยังไงผมว่า ใจใจคิดนะตอนเช้าย่อสักหน่อยอะไรเงี้ย สัก แท่งสองแท่งก็อาจจะเป็นวิ่งตอนบ่ายนะอันนี้อันนี้เดาเป็นการคาดเดานะแต่ไม่เป็นไรผมก็ยังเหลืออยู่นะครับ ตอนเนี้ย ก็ต้องคิดแผนใหม่แล้วถ้ามันเบรกตรงพรุ่งนี้ไปได้นะเรามีพร้อม volume อีกทีนึงนะเราก็อาจจะไม่ขายที่เหลือแล้วนะครับอาจจะปล่อยดูดิว่ามันมันจะทำยังไงอาจจะไปเจอตรงเนี้ยสี่สี่สองอาจจะ ขายสักชุดหนึ่ง หรืออืมสองชุดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อันนี้บอกไม่ได้นะอันนี้ก็ แต่ทรงเห็นสังเกตนะครับแนะนำอย่างนี้ ราย สองชั่วโมงลงมาตั้งนานนะครับจะขึ้นไปอย่างนี้มันก็เกินไปหน่อยนะ มันก็อาจจะเหมือน เอส วี ไอ มันไม่ใช่ดิ เอส วี ไอ มันขึ้นมานะครับมันไม่กราฟไม่เหมือนกันนะแล้วมันขึ้นมาแล้วมันพักฐานแล้วก็ขึ้นไปเลยทำ ceiling แต่อันนี้มันมันลงมาด้วยไหมครับรายวันเนี่ยก็พักฐานมานานลงมาแล้วปรับฐานมาจะขึ้นเลยมันก็กระไรอยู่นะเราดู DTAC นะ DTAC คล้ายๆกันนะ DTAC สู้สู้ TRUE ไม่ได้นะฮะรายวันนี่ต่างกันเรื่องเลย รายเนี่ย ที่วันนี้มันขึ้นมาเยอะเพราะว่ามันลงมายาวนานกว่านึกออกไหมครับ TRUE ลงมาไม่ได้เยอะอันนี้เป็นเนี่ยเรียกขาลงไปเลยละร้อยยี่สิบนาที อ๋อไม่ใช่ week week พูดผิด อ่า week เนี่ย ก็มาสัมผัสห้าสิบนะแล้วก็กระเด้งขึ้นไปได้พูดผิดนะครับไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ดูนะครับเนี่ยฮะ DTAC ลงมาน้อยกว่า เส้นของ TRUE เยอะเลยลงต่ำมาตลอดเนี่ยเพิ่งจะขึ้นมามันก็เลยเลยวิ่งไม่แรง อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเขา TRUE พักเขาอาจจะสวิชมาเล่น DTAC ก็ได้นะเพราะ TRUE มันมันซื้อมากไป overbought รายรายวัน DTAC ก็ไม่สวย นี่ DTAC แนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับสามสิบเก้าถ้าผ่านไม่ได้ก็โอ้สบายเลย DTAC มันไม่ค่อยมีแนวต้านเยอะนะเพราะว่ามันมันวิ่งลงมามันไม่ได้ทำมันลงมาอย่างเดียวมันไม่ได้กระเด้งขึ้นไปเลยเพราะถ้ากระเด้งมันจะเกิดเป็นแรงยอดอ่ะเป็น peak อ่ะเป็น spike อะไรก็แล้วแต่มันก็อันนั้นเป็นจุดจุดแนวต้านแนวรับได้พอดี DTAC มันลงอย่างเดียวมีตรงเนี้ยสามสิบเก้า อีกประมาณสองบาท แล้วมาดู BAM นะครับ BAM อันนี้ผมก็อืมปล่อยนะครับแต่ รายสัปดาห์ ที่ตีเนี่ยที่วันนั้นวันนั้นบอกนะครับมันเบรกไปแล้วนะ ยี่สิบจุดสี่ นะครับตอนนี้มันมัน อ่าอย่าลบลบไปก่อน วันศุกร์ใช่ไหมเงินตรงเนี้ย ยี่สิบจุดหนึ่ง กับ ยี่สิบจุด อ๋อเก้าเนี่ยไหม อ่ะดูมาดูใหม่หน่อย ยี่สิบจุดเก้า ยังไม่เบรกนะยังไม่เบรกมันมี ยี่สิบจุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ยี่สิบจุดสอง ด้วยเอาเบรกไปแล้วนี่ครับแล้วก็ ตอนแรกมันจะมีต้านอยู่ตรงนี้ สิบเก้าจุดห้า ตอนนี้ไปหมดแล้วนะตอนนี้มีสุดท้ายอันเดียวอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า เล็กๆถ้าพรุ่งนี้วิ่งโหก็จะไปเจอกัน ใน week เลยนะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง แต่รายวันดูนะครับมันมันมันค่อนข้างจะ อ่าใช่มันเป็นขาขึ้นมาสั้นๆนะเป็น sideway up แต่มันไม่ได้ขึ้นรุนแรงเนี่ยงั้นจากทันที่มันมารุนแรงตรงเนี้ยผมว่า ถึงจะเกิดเขาเรียกอะไรถามทหารเสือเนี่ยมันก็ก็ไม่น่ากลัวนะเป็นผมก็ผมก็ไปก่อนแล้วก็อาจจะมารับต่ำๆถามมารับที่ไหน สมมุติว่าถ้าถ้าอันนี้มันเป็นจริงนะถ้าเราคิดว่าผมคิดว่าอันนี้มันถูกนะในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีผมจะมารับที่ เอ่อ มาได้สิบเก้าจุดเก้าอย่างเงี้ยกับ สิบเก้าจุดสาม แต่แล้วก็ช่วงเนี้ยอันนี้ไม่รู้นะประมาณสิบเก้าบาทก็ได้นะแถวๆเนี้ยครับในช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วงเนี้ย เราก็ไม่รู้ได้ตามหลักมันต้องต้องลงมาอาจจะมาถ้ามันแรงบูลลิชจริงๆมันจะลงมาแค่นี้เองนะ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สิบเก้าจุดเก้า หรือจะลงมา สิบเก้าจุดสาม ถึง สิบแปดจุดเก้า เนี่ยอย่างนี้จะดีกว่านะถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเพราะผมใช้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในการเทรด ยังไงผมว่าไม่รู้สิมันอาจจะ ขายหมูไปแล้วนะอาจอาจจะวิ่งอีกก็ได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่แนะนำเฉยๆอันนี้มาดู BROOK แล้วกัน BROOK เนี่ยสังเกตไหมครับความชันมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะมันมีจุดติ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องปีเปลี่ยนความชันแล้วนะครับ ปุ๊บตีไม่ออกนะครับอ่ะ เนี่ย ความชันมันเริ่มเปลี่ยนเราก็ต้องเส้นนั้นเราก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนความชันไปแล้วคราวนี้ถ้าหลุดตรงนี้เราก็เลิกนะครับตอนนี้ถามเนี่ย รายสัปดาห์เป็นยังไงก็ ก็ โอเคนะถึงจะโอเวอร์นิดหน่อยผมผมผมไม่ได้กังวลนะแต่รายวันผมไม่ค่อยชอบส่งมาเท่าไหร่นะ ผมว่าอาจจะติดเนี่ยเก้าสิบสี่ตังค์ อ่าไม่รู้ตอนนี้บิตคอยน์เป็นยังไงบ้างครับก็อาจจะดูดีนะอันนี้ไม่รู้อันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ตามดูโอเคนะครับอันนี้ หรือจะหลุดตรงนี้คุณก็ cut loss ไปประมาณแปดสิบสองเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นแนวรับซะมากกว่านะ เพราะรายสัปดาห์ดูดูดี AQUA นะครับ เออ AQUA นี่ดีวันสองแล้วก็แย่วันดีสลับกันไปเรื่อยๆนะวันนี้ volume ก็โหเยอะเหมือนกันนะเราเทียบตัวมันเอง เนี่ยแล้วก็ลงมาสามช่องเนี่ยสาม สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เออไม่รู้เลยครับยัง ยังบอกไม่ได้นะว่าเขาจะเล่นเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่ายังไงนะ หรือเขาบังคับให้เราปล่อยของหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ จริงๆไม่อยากดูดูร้อยยี่สิบนะเพราะว่าตัวมันเล็กไปอันนี้ดูแค่นี้ก็ได้ถ้าถ้าเบรกอันนี้ห้าสิบเจ็ดค่อยเล่นแล้วกันนะครับแล้วแนวรับมันก็อยู่ ก็ cut loss มันคงไม่ต้องหรอกเพราะมันเพิ่มทุนห้าสิบได้ ไม่ผมไม่แน่ใจนะผมอ่านมันผ่านว่า เขาเหมาหมดใช่ไหม ใช่ไหมครับลองลองผมไม่ได้ดูนะครับว่าไอ้ที่คนไม่ได้เพิ่มทุนเนี่ยรู้สึกว่าเจ้ามือเขาจะเหมาหมดนะอาจจะนะผมไม่ได้ อ่านรายละเอียดเท่าไหร่แต่รู้สึกผ่านๆตานะ ถ้าเหมาหมดอย่างนี้ก็โอเคนะครับแสดงว่าเขาก็อาจจะโอ้โหก็คงไม่ใจร้ายหรอกนะไปทำกำไรแค่ห้าหกตังค์เนี่ย แค่หกตังค์ก็สิบสองเปอร์เซ็นต์สมมติหกตังค์คูณสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์โอ้โหดร้ายมากนะ ตี trend line ที่ผมตีให้ดูนะ AQUA เนี่ยมันเบรกไปแล้วนะครับ เนี่ยอย่างนี้ชัดเจนแล้วนะครับ แต่จะทางให้ดีนะ ให้อยู่อย่างนี้แล้วครับ อย่าให้หลุดออกมา <laughs> ขอแค่นี้เองอ่ามาดู PPPM เนี่ยมันก็ไปอยู่อยู่อยู่ trend line อยู่นะ ถึงวันนี้เอาวันนี้วันนี้ถือว่าเขียวนะ เปิดต่ำปิดสูงนี่ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ชุด stop loss ก็เหมือนเดิม trend line กับตรงนี้ ตรงนี้ครับหกสิบเอ็ดตังค์นะครับมาดู MACO วันนี้ MACO ก็เด้งขึ้นมา แต่ MACO อย่างที่บอกนะครับ มันไม่ได้เป็นขาขึ้นนะครับ จนกว่ามันจะเบรกแปดสิบสามได้นะไม่ใช่เบรกแปดสิบสามไม่ได้เป็นขาขึ้นนะ ถ้าแสดงว่าจบขาลงเท่านั้นเองนะครับ คือยืนยัน confirm ว่าจบขาลงอย่างเงี้ยจะวิ่งแรงแต่คุณสังเกตไหมในใน week เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ถ้าได้มันจะมีใน week เนี่ย ผมรับรองเลยว่าวิ่งตรงเนี้ยวิ่งกระจายครับจำไว้เลยนะแปดสิบสี่อีกสิบตังค์นั่นเอง คุณอาจจะเห็นอะไรดีๆก็ได้นะ อันนี้ก็ก็ก็ ถ้า จริงนะ ใจจริงอยากให้ เบรกแปดสิบสี่แล้วก็เทรดเอาชัวร์เลยนะครับ ต้องมีพอ volume นะ อย่างเงี้ยผมว่าอาจจะได้กินคำโตนะครับ แต่ก็ต้องมีจุด cut loss นะ บางทีเขาหลอกเราไป เหมือนกับเขาทำให้มันเบรกแนวแนวต้านเนี่ยที่มันยาวนานมากอ่ะมีประมาณปีครึ่งปีหนึ่งเลยนะ ปีครึ่ง ไม่เคยผ่านมาตลอดเลยนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเรารู้ไปก็สวยงาม อืม โอเคมาดูอา AQUA ดูไปแล้วนะ ตัวนี้ไม่ใช่ B B วันนี้ติดลบอืม ก็ไม่เป็นไรนะยังมันยังไม่หลุดตรงนี้นะครับ B B เนี่ยครับถ้ารายสัปดาห์นะครับ แปดสิบสองนะ ไม่ใช่ เอ่อ ประมาณนี้นะครับแปดสิบสอง แปดสิบสามตังค์เนี่ย ถ้ายังไม่หลุดก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ตอนนี้ ถ้าเนี่ยประมาณแปดสิบสองตังค์รายวันเหมือนกันนะครับ หลุดก็แล้วต้องเลิก ถ้าเราตี trend line เนี่ย ถือว่า โอ้ย เสียวขึ้นมาสัมผัสพอดีเลย อ้าว อย่างนี้ถ้าเราเบรกไปนี่ก็โอเคนะ เพราะว่าอะไรไหมครับ รายสัปดาห์มันมันโอเค มันมันดูดีสวย ถ้ารายวันมันชนตรงเนี้ย มันเบรกขึ้นมาได้ ผมว่าโอเคเลยแหละ แล้วก็มันก็จะมีแนวต้านอยู่เก้าสิบแปด ตรงนี้มีแค่สองอันเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากนะเก้าสิบแปดตังค์ เนี่ย ถ้าเบรกเนี่ยสวยแล้วแหละ แต่เราก็ไม่รู้นะพวกนี้ก็จะถามเปล่าวันนี้ชนล่วงเลย อ่ามาดู ESTAR มีคนถามมานะ อืม ทรงชักจะดูทะแม่งทะแม่งไงนะ รายสัปดาห์เพิ่งหลุดห้าสิบวัน หลุดมาสองแท่งแล้วแหละ แท่งเดียวนะ เออ สองแท่งสองแท่ง แต่รายวันเนี่ย จริงๆอย่างเงี้ย ถ้าถ้าจะมีคนบอกว่ามันเป็นเป็น oversold ใช่นะครับ แต่ผม อ่าผมไม่ได้กลัวรายวันนะรายวันมันคงเด้งเนี่ยได้สักนิดเนี่ยแต่รายสัปดาห์เนี่ย เวลามันหลุดตรงนี้นะ มันบ่งบอกถึงความอ่อนแรงของมันเลยนะแล้วคุณสังเกตไหม ตรงเนี้ยมันไม่มี เนี่ย มันไม่มีอะไรแล้วอะ volume profile สังเกตไหมครับทางทางขวามือราย week เนี่ยโอ้โหโล่งทางโล่งเลยน้อยมากมีติ่งอยู่ตรงนี้เองสี่สิบเก้าที่เหลือแทบจะไม่มีนัยสำคัญเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าเขาปล่อยตรงนี้ไปหมดแล้วหรือไง อ่าอันนี้ไม่อันนี้บอกไอ้ volume profile บอกไม่ได้นะเพราะเขาปล่อยของคือหรือเขาจะซื้อแต่เขาบอกได้คนซื้อคนขาย แค่นี้เองนะไม่มีอะไร ปริมาณการซื้อขายอยู่แค่เนี้ย อืม เออมันก็บอกยากนะว่า แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไปก็จบนะครับก็เนี่ยห้าสิบสองตังค์ ในรายสัปดาห์ก็คือเนี่ยรายสัปดาห์ก็คือเนี่ย เนี่ยประมาณห้าสิบสองตังค์หลุดตรงนี้จบเลยนะตอนนี้อยู่ห้าสิบสามแค่นิดเดียวนะแต่รายสัปดาห์นั้นดูวันศุกร์มันก็ช้าไปแต่ รายวันมันก็เป็นขา sideway down แล้วนะมันยังไม่ใช่ขาลงเต็มตัวนะแต่รายสัปดาห์ก็ยัง ถ้าผมยังมองผมก็ยังมองเป็นขายังโอเคอยู่นะเป็นขามันยังไม่ใช่ขาลงนะจนกว่าจะทะลุตรงนี้หรือจะ ตรงนี้สี่สิบเจ็ดอ่ะผมว่าตรงนี้แหละห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ดนะครับ มาดู EFORL โอ้ วันนี้ volume โหสูงมากคุณดู สูงอย่างนี้ไม่ค่อยมีเลยเออเดี๋ยวผมให้ดูโอ้ เฮ้ยวันนี้ทำไม volume มหาศาลอย่างเงี้ย มีแท่งนี้แท่งเดียวเจ็ดกันยา แล้วดันแดงสิเนี่ย เปิดสูงปิดต่ำตาย อ่าแล้วรายสัปดาห์ล่ะ คุณดูนะครับรายสัปดาห์แค่วันเดียวนะครับ จะเทียบแล้วแบบ สูงกว่าทั้งสัปดาห์หลายแท่งเลยเทียบกับแท่งแท่งนี้ห้ากันยา ห้ากรกฎาคมนี่ทั้งอาทิตย์เท่ากับวันนี้วันเดียวนะครับอันนี้ไม่รู้นะครับว่าทำอะไร ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมาชักจะไม่ค่อยดีพรุ่งนี้ดูอีกทีแล้วกันว่าถ้าวันนี้วันนี้แดงนะถ้าพรุ่งนี้ปิดแดงทีหนึ่งผมว่า แย่แต่จริงๆ ถ้าดู pattern นะ pattern ไม่ได้ดูอะไรนะ pattern ดูการ move ของตัวแท่งเทียนมันผมไม่ได้ดูแท่งเทียนนะพูดถึง pattern มันนะฮะ แท่งเทียนมันอาจจะดูไม่ดีอะใช่แต่ pattern ผมว่ามันยังไม่ได้แย่นะ แต่มันติดตรงที่ volume มัน peak เหลือเกินเนี่ย แล้วมันอยู่สูงๆด้วยอันนี้ไม่รู้นะครับ แนวต้านเขาอยู่ที่เนี่ยยี่สิบแปดรอดูแล้วกันพรุ่งนี้ว่าเขาจะเอายังไงนะอันนี้บอกไม่ได้นะจริงๆก็ ถ้าพรุ่งนี้แดงอีกทีหนึ่งก็ก็หนีเถอะ โอเคอันนี้ก็แค่นี้แล้วกันมี TRUE ก็ ก็ volume มหาศาลนะครับก็ไม่ได้มหาศาลหรอก volume เยอะเดี๋ยวผมเริ่มดูพูดถึง DTAC volume volume สูงนะครับดูดิครับวันนี้ ในรอบ สิบวันอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ไม่สูงเท่าวันนี้เลยนะ แต่ DTAC ที่บอกว่าจะช้ากว่าเพราะว่า กราฟมันไม่สวยเหมือน TRUE อะ TRUE กราฟมันเป็น พักฐานธรรมดาแต่รายวัน กราฟมันเริ่มจะลงเยอะไปอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาสะสมพลังนิดนึงนะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าถ้ามันข่าวผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ หรือเขาจะเล่นเรื่องอื่นผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ volume มันมาแล้วต้องตามมันไปนะอย่าง BAM เห็นไหมมาสามวันติดแล้ว volume แต่ผมคิดว่า มันควรจะต้องพักสักหน่อยนะของหุ้นดีๆหุ้นใหญ่ๆมันมันจะวิ่งตลอดวันเหมือนเดลต้ามันก็คงไม่ใช่นะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันขอบคุณครับ